สวัสดีครับทุกคนสวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะไปทำ quest ง่ายๆ สบายๆกันทุกคน วันนี้เรามาใน ธีมของเจ้าหญิงนะครับขุนนางชนชั้นสูงนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำ quest ง่ายๆ สบายๆก่อนเนาะสำหรับ map ใหม่ของเรานะครับ งั้นก็ เราออกมาทุกคนข้างหลังเรามีดอกไม้แบบนี้ เราจะไปทำ quest ดอกไม้กันนะครับ วันนี้เป็นแบบว่า ของถวายมั้งทุกคนเขาเรียกว่าอะไรถวายหรือ เซ่นไหว้มันเหมือนศาลพระภูมิอะทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย ไปนะครับ เดี๋ยวเราไป นั่ง รถลากชมเมืองกันนะครับ สบายๆนะครับ ทุกคนวันนี้ เรามาทำ quest ง่ายๆกันก่อน ค่อยๆทยอยทำไปนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาวิธี ล้างแค้นทุกคน เนี่ยเหมือนศาลพระภูมิเลยทุกคน <laughs> ผมว่าเหมือนศาลพระภูมินะ อ่ะสักหน่อย มอบช่อดอกไม้ อ่ะสีม่วงกับสี อ๋อสีม่วงกับผสมสีนะครับทุกคน นี่ แบบนี้ อ่ะ จุดแรกเสร็จแล้วนะครับ จุดแรก จุดที่สองเราไปตรงนี้ก่อน มี3จุด น้อยจังเลย น้อยจังเลยอะทุกคน เดี๋ยวสงสัยต้องแถม นั่นแล้วมั้งสงสัยต้องพาไปทำ quest แต่ที่ว่าผมลากหุ่นรูปปั้นจากตรงเนี้ยมาตรงเนี้ยทุกคน <laughs> ส่งเอ้ยแต่นั้นมัน quest ใช้แรงนี่หว่ามันไม่เข้ากับชุดดิ ชุดเราเป็นธีมแบบ ขุนนาง ชนชั้นสูงจะมาทำไอ้นี่ได้ไง โอเคเอ้ยนี่มีเอวด้วยเหรอ เป็นเครื่องประดับใช่ไหม น่ารักมากเลยทุกคน น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักมาก น่ารักมาก อันนี้ เหมือนคล้ายๆกับ quest ในปราสาทอันนั้นเลยเนาะ ไปจุดที่3กันทุกคน เห็นแบบนี้ผมสายทำ quest นะทุกคน ทำ quest ตัวยงเลยเนี่ย แต่มีบาง quest ที่ ตาย <laughs> ทำไม่ได้ damage ไม่มีนะครับ ก็ นั่งรถเลียบเมืองดูความสวยงามไปนะครับทุกคน สวยเลยทุกคน น่ามาถ่ายรูปมากเลย ดูดิ ผมชอบมากเลยนะสวนแบบนั้นอะ มีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยฮะ เยอะมากเยอะมาก เขามารอเขามาฟาร์มมอนหรือเขามาตีบอสเนี่ย แถม quest รูปปั้นก็น่าจะได้มั้งแต่ ไม่ดีกว่า <laughs> มันไม่เข้ากับชุดอะทุกคนจะให้ใส่ชุด ชนชั้นสูงมาแบกรูปปั้นได้ไงใช่ไหม อ่ะ โอเคเรียบร้อยครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคนปลดล็อกศาลเจ้าใช่ผมพูดถูกแล้วเซ่นไหว้ <laughs> มันเป็นศาลเจ้าเว้ยทุกคนต้องมาเซ่นไหว้ผมพูดถูกแล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับดอกไม้นะครับที่ เอามาถวายศาลเจ้าพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่เนาะ มี สีเหลืองตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองเห็นป่ะทุกคน สีเหลือง2อัน สีเหลือง2อัน นะตรงซื้อดอกไม้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนตรงนี้ นี่ อ๋อ แบบอุ้ยแมปใหญ่นะเนี่ยแบบใหญ่มาก นี่เดี๋ยวผมพาบาไปทุกคน เดี๋ยวพาไปดูตรงซื้อของทำดอกไม้ก่อนนะครับ <laughs> ของทำดอกไม้โอเรียกไส้นี่เลย ของคราฟแล้วกันนะครับแบบแปลนคราฟ โอเคถึงแล้ว เนี่ยครับทุกคนร้านช่อดอกไม้นะครับตรงนี้เลยอ่ะ แล้วก็มานี่แล้วก็กดตรงนี้เห็นปะ เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกมันก็เป็นแบบแปลนนะครับอันนี้ผมทำไว้ตั้งแต่ ตอนมันยังไม่มา อัปเดตเลยทุกคน ผมเป็นสายทำ quest อย่างที่ว่าทุกคนผมก็ทำไว้แล้วก็เอาไปฝากสมุดไว้ด้วยนะครับ เห็นหลักๆอันที่เราเอาไปถวายเอาไปเซ่นไหว้นะครับก็จะมีอันนี้ นี่อันนี้ มีอันนี้ มีอันนี้ แล้วก็มีอันนี้ นี่ เนี่ยมีสี่อันนี้ทุกคน มีสีขาว สีขาวดอก5กีบนี่นี่แล้วก็สีเหลือง สีเหลืองดอก6กีบหรือ7กีบนี่ นี่แล้วก็ดอกกุหลาบสีเหลือง ดอกกุหลาบสีเหลืองอันนี้ นี่แล้วก็ดอกไม้หลากสีอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยว จะขึ้นรูปมาให้ดูแล้วกันนะครับว่า ตรงไหนใช้กี่ดอกเนาะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ จบแล้วนะครับ quest ง่ายๆสบายๆ <laughs> สไตล์ช่องเรานะครับ ยังไงก็ ขอฝากคลิป เล็กๆน้อยๆแบบนี้สไตล์ช่องเราไว้ด้วยนะครับทุกคน ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวต้องไปวอลแล้วทุกคนต้องไปเตรียมวอลวันอาทิตย์ละ ยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีความสุขนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ ยื